นอกจากความปลอดภัยบริเวณด่านชายแดนแล้วนะครับที่สนามบินก็เช่นเดียวกันนะครับที่ยังคงตรึงในเรื่องของความปลอดภัยเช่นเดียวกันครับโดยทางด้านของท่าอากาศยานตรังครับยังคงรักษามาตรการด้านความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะภายในเขตการบินหรือว่ารันเวย์ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปโดยเด็ดขาดหากไม่ได้รับอนุญาตและขอให้ประชาชนมั่นใจในความปลอดภัยครับ ที่บริเวณที่ท่าอากาศยานตรังนะครับพันจ่าเอกเมืองชนวงสุวรรณผู้อำนวยการท่าอากาศยานตรังกล่าวว่าจากการที่มีการบุกรุกเข้าไปในสนามบินสุวรรณภูมินั้นทางท่าอากาศยานตรังก็ได้มีการวางมาตรการรักษาความปลอดภัยของสนามบินอย่างเข้มงวดมาโดยตลอดไม่ใช่เฉพาะช่วงที่เกิดสถานการณ์เท่านั้นการรักษาความปลอดภัยของสนามบินถือว่าเป็นหัวใจสำคัญอีกประการหนึ่งของสนามบินในส่วนของท่าอากาศยานตรังได้ปฏิบัติตามมาตรการของสำนักงานการบินพลเรือนของประเทศไทยโดยเคร่งครัดเนื่องจากว่าทางในพื้นที่ของสนามบินเองก็มีส่วนแบ่งออกพื้นที่ออกเป็นสองส่วนก็คือพื้นที่สาธารณะกับพื้นที่เขตการบินหรือว่าแอร์ไซต์โดยในส่วนของห้องโถงผู้โดยสารเมื่อผู้โดยสารเข้ามาเช็คอินแล้วรอเข้าห้องพักผู้โดยสารรอขึ้นเครื่องอันนี้ถือเป็นพื้นที่สาธารณะตั้งแต่ประตูทางเข้าบุคคลทั่วไปก็สามารถเข้าได้แต่ถ้าหากทุกคนนะครับจะผ่านพื้นที่เขตการบินก็จะต้องปฏิบัติตามมาตรการครับ
หากผู้โดยสารจะเข้าไปจะต้องมีการ ตรวจแจ้งเช็คอินแล้วนะครับ จะเห็นว่าพอเข้าไปในห้องผู้โดยสาร จะต้องมีการตรวจเอกสาร ส่วน boarding pass ตรวจบัตรประชาชนผ่านเอ็กซเรย์กระเป๋า การตรวจทั้งหมดนี้อันนี้คือมาตรการ แต่ว่าในพื้นที่อื่นส่วนที่เกี่ยวกับ ลานจอดเครื่องบินในพื้นที่ในรันเวย์ การเข้าไปจะต้องผ่านจุดตรวจบุคคล ยานพาหนะ และสัมภาระที่จะเข้าไปปฏิบัติงานในเขตพื้นที่ ซึ่งในทางปฏิบัติจะต้องผ่านเข้าไปทางจุดตรวจเรียกว่า Control Post ซึ่งเป็นการตรวจทั้งบุคคลและยานพาหนะ มาตรการคือเราจะต้องทำให้รัดกุม ในการที่จะตรวจยานพาหนะก่อนเข้าไปประตูของเขตเขตนั้น ทุกประตูจะต้องปิดไว้ตลอด พอตรวจเสร็จแล้วถึงเปิดประตูให้ผ่านไปได้ครับ